혹시 말하고 싶은 게 있으시다면?
아, 네, 제가 얼마 전부터 리사의 잠버릇을 알게 됐는데요.
아, 알 것 같아, 나도.
근데 이게 한두 번이 아니라 멤버분들은 아마 처음 보셨을 수도 있는데 전 되게 많이 봤단 말이죠. 근데 리사 이제 딱 문을 딱 들어가잖아요. 리사 자고 있으면 어떻게 자고 있냐면요. 한 팔을 되게 멋있게 뭔가 되게
맞아, 맞아.
나름 유혹적이게 되게 이렇게 무조건 팔 이렇게 하고 자더라고요.
근데 깰 때가 진짜
만세를 해요.
그러면 이렇게 깨요.
깰 때도
이렇게 깨요.
그대로 깨.
<laughs>
저요?
저요?
เออคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันก็คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้น ได้เลย งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอม เริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจ เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเจอแบบนี้ไปฉันแอบเพลอใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมแต่เธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวได้แต่พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น
ง
หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น